นักร้องแก่แก่ แก่ไม่แก่ธรรมดา แก่แก่ สายไปสายแก่ นี่ก็ถึงแล้วคนดียังมุนทางพี่ไม่ยอมหลับนอนโอ้โห บังอ่อนที่สุดอาวรณ์น้องตัวก็นอนไม่สบาย เจ้าอย่าว่าคิดกังวลยังรักหน้ามนไม่มีเสื่อมคลายได้บุญกายปัญญาไปไหนไม่ทำลาย นอนเถิดน้องนอน นอนเถิดน้องนอนน้องนอนอย่ากวนพี่ไม่มี เมด่วนพี่จะมาแฝง ไว้ ตัวพ่อโตเท้า การโลยอมคนให้กล่อมไป อะไรก็เพียงหัวใจเราได้ เอาของ ส่วนบุญในพรคุณรองวันนอนให้เจ้านอนฝัน เอาจริงๆลูก เอาใจใจอาหารเปให้ของใจเจ้า ส่วนบุญในพรคุณรองวันวัน วันที่ท่านบอกควรอะไร เอาของผู้หลายของผู้หลาย ขอบคุณเนาะ พี่น้องป้าบนต่างเด้ออันนี้ยายแหลมไม่ยามบ้าน
เนี่ย
ไม่ยามบ้านอื่นเมืองนอนบ้านโคกกลางบ้าน อ่าโน่นนี่แม่
โอ้ยกับไทยแล้วดีได้
บ้านไผ่หินบ้านหนองลูกคุ้มบ้านหนองเรือแม่ หาพ่อหาแม่ดิ
รถสว่าเนี่ยกระเทือนให้กับเขาไม่ได้ดังแล้วหลดเขาไป
เบิ้งตัวทองของรถ
เมื่อนี้เป็นงานการกุศลบโจ
ครับ
บุญมาห่วมบุญห่วมงานบุญมหากฐินบุญใหญ่บุญทำบุญอุทิศหากับคุณแม่สงสุขปัญญานะครับพร้อมกับทางเจ้าภาพหลายผู้หลายคนโดยเฉพาะท่านผู้กองท่านร้อยตำรวจเอกเกรียงไกร
สุปัญญานะครับขอบคุณไปยังท่านร้อยตำรวจเอกเกรียงไกรสุปัญญาพร้อมบุตรหลานพร้อมครอบครัว
ครับผม โอ้ยพี่น้องเพิ่นหลายผู้หลายคน
แม่นครับ
เต็มญาติ
เอ้ามามื้อนี้ไหนๆก็เป็นงานฟรี
ครับพี่น้องครับถ้าว่ามีท่านเจ้าภาพคู่สู่มีงานในค่ำคืนนี้
แต่ว่า บ่มีมื้อนี้
แม่
ปรบมือให้ท่านเจ้าภาพจ้างหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้พี่น้องส่งฟรีนะครับ
แต่ว่าบัดที่นี่บอสโจอยากอีส้นพี่น้องร่วมทำบุญน้ำในบัดที่นี่เงินทุกบาททุกสตางค์กันสิร่วมกับเจ้าภาพพี่น้องเขาถือว่าทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน
ร่ำร่ำรวย เออ
เอาจังซี่เอาให้
เอาละ เอาคู่เอาคู่มาบ่ท่านมาเอาถุงยางไปรถพะนะ
เอาถูกมาบ่หันให้มันเต็มถุงนี่ได้พี่น้องเด้อ
ขอบคุณเจ้าภาพมาจ้างหลังห้างก่อนเจ็ดกุมภาพันธ์ปีหกแปดพระเดชจ้างแล้วบ้านทาลาดบ้านทาลาดตำบลหนองเรือ
อ่า
บ้านเกิดพ่อใหญ่แหลมอยู่ตัวนี้ บ้านทาราชตำบลหนองเรือ
บ้านทาราชอยู่คนละฟังอยู่คนละฟังกับบ้านยายแหลมบ้านยายแหลมอยู่บ้านโคกประกุม
เอาคู่นี่เป็นอย่างกันก็เดี๋ยวนี้ เอาเอาลงไปแล้วผู้ใดลงไปนะหันหน้ามาบนน้องฟิล์ม
เบาแซ่บโอ้
อังเปา
มืออนฝากน้ำมือมือเก้าโมงเช้าปล่อยเพลงโคเวอร์ผลงานชิ้นแรกน้องแซมชนะชัย
เพลง
ผลงานชิ้นแรกจังไปฟังเอาเก้าโมงเช้ายูทูบช่องไม่ช่องเพลงสาวน้อยเพลงแพงช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด
ส่วนทางนี้ครับน้องยูโรน้องไดมอนด์ลูกไส้พญายไหมไทยครับเบาเอกเบาเก๋นะครับฮอนดี้ลงไปทางนี้ส่วนทางนั้นน้องอังเปานะครับเออลงไปผู้ใดแน่น้องฟิล์มอ่ะเพื่อลงไปน้องแซมลงไปหาพี่หาน้อง
อ่ะ ไปยางไปซ่าๆเรื่อยๆ
ครับ
ถือว่าโดนๆในทับบุญน้ำพีน้ำนอง
ให้มันเต็มถุงนะพี่น้องเงินทุกบาททุกสตางค์ประกาศบนเวทีว่าสิได้หลายซ้ำไหน
ลองเพลงแล้วนุ่มโจกับอุ้งยิงกันสภากันไปล่ออยู่สนามบินมืออื่นบินมืออื่นไปกรุงเทพไปกลับอีแล้วไปรายการหมอลำไอดอล
มารับไปนั่น
ผู้ใดได้เบิ่งรายการหมอลำไอดอลทางช่องเวิร์คพอยต์เนี่ย ออกทีวีหลายๆช่องนะครับ
เอาหลายคนมาท่านในเบื้องวันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่ก็ออกกับวันเสาร์เนาะ
ทุกวันศุกร์กับเสาร์
ศุกร์กับเสาร์
หลังจากนั้นก็รายการหลายๆมือวันมือก้อนก็บอกรายการผลกระแส
ครับ
นะครับขอบคุณพี่น้องที่ตาม
แต่ขออนุญาตพี่น้องเด้ออาจสิยังเหยียบยางขวมยางกายพี่น้องต้องขอกราบประทานอภัย
ลงไปในซื้อกับมาขึ้นเลยเนาะเอารอบเพียงพี่น้องทำบุญ
ร้องเพลง เอาเพลงเพลงหาอยู่หากิน
เอาหมดไปมาพอพี่พ่อน้องสิลงไปหาพี่น้องคือกันละ
อ่ะ
เออเอา
เออ
ไม่ใช่
เอาเอาเอากระสอบมาให้บอสโจน้ำ
แต่ว่าแม่ยายแหลม
อุ้ยมัน
บอกกล้าลงไปได้แม่ยายแหลมเด้อย่าเหยียบขาลูกเพิ่น
เป็นอย่าง ถุงสีฟ้ามาให้บอสถุงหน่อยไปผสมศักดิ์ศรี
แต่ย่างแต่โตกับพ่อแห้งแล้ว
เออเอามาต้นฉบับอาจารย์มา
ฟังเลยครับโจแบบเท่ๆครับ
เอาพระเอก